สวัสดีครับเพื่อนๆและทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ย่านเกลังนะครับ อยู่ที่เกลังโลลง22นะครับ ก็คือเกลังซอย 22 นะครับ ซึ่งจุดนี้ก็เป็นสี่แยกนะครับ สี่แยกที่ถนนเกลังตัดกับถนนซีมี่นะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของการมาวันนี้นะครับ ก็กลับมาดูบรรยากาศเก่าๆนะครับ ที่ถนนเกลังนะครับ ปกติวันเสาร์อาทิตย์นี่นะครับ ที่ถนนเกลังนี่จะเป็นอะไรที่คึกคืนนะครับ จะเป็นอะไรที่ผู้คนค่อนข้างจะ พลุกพล่านหนาแน่นนะครับ สำหรับไฮไลท์ของถนนเกลังแห่งนี้นะครับ ก็ ต้องบอกว่า ภาพลักษณ์ของถนนแห่งนี้ก็คือเป็นถนนสีเทาๆนะครับ ซึ่งในย่านนี้ก็จะมีแหล่งที่เขาเรียกว่า แหล่งที่เที่ยวของผู้ชายนะครับ ก็จะมี สาวๆนะครับ ทั้งที่ถูกกฎหมายแล้วก็ผิดกฎหมายนะครับ ก็คือจะมีอยู่2กลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งก็คือยืนอยู่ริมถนนนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ภาษาเขาก็เรียกว่าฟรีแลนซ์นะครับ เป็นกลุ่มฟรีแลนซ์ พวกนี้จะผิดกฎหมายนะครับ พอตำรวจมาก็ต้องวิ่งกันป่าราบนะครับ ต้องเผ่นกัน ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในบ้านนะครับ ถูกกฎหมาย มีการตรวจโรค มีการลงทะเบียนถูกกฎหมายก็ประจำอยู่ในบ้านนะครับ สำหรับบริเวณนี้นะครับ นอกจากจะเป็นแหล่งเที่ยวของผู้ชายแล้วนะครับ ก็ยังเป็นแหล่งที่เรียกว่ากินดื่มนะครับ ก็จะมีร้านอาหาร มีช็อป มีร้านค้ามากมายนะครับ สำหรับนั่งกินดื่มนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีร้านนวด ร้านคาราโอเกะนะครับ มีผับ มีบาร์นะครับ แล้วก็ เมื่อก่อนนะครับ ถือว่าเป็นศูนย์รวมของธุรกิจเทาๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ขายบุหรี่ผิดกฎหมายนะครับ ปกติบุหรี่ที่สิงคโปร์ซองหนึ่ง 12 ถึง 14 เหรียญนะครับ ซองหนึ่งก็ 300 กว่าบาท 300 ถึง 350 นะครับ แต่ก็จะมีคนบางกลุ่มนะครับ ที่ลักลอบเอาบุหรี่จาก ประเทศอินโดนีเซียเข้ามาขายนะครับ ก็จะเหลือราคาซองละ 4 เหรียญ 5 เหรียญประมาณนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าโดนตำรวจจับได้ก็โดนปรับสำหรับจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
เยอะนะครับ
ก็เป็นเขาเรียกว่าโลลง 22 นะครับ ซอย 22 คือถนนเส้นนี้นะครับ เขาจะแบ่งเป็น ซอยคู่กับซอยคี่เหมือนกับถนนบ้านเรานะครับ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นซอยคี่นะครับ เลขคี่ 17 19 15 อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านที่ผมยืนอยู่นี่ก็จะเป็นซอยเลขคู่นะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ 4 6 8 12 14 16 20 22 24 นะครับ ซึ่งก็ ตั้งแต่ซอย 8 ถึงซอย 24 เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแหล่งที่เรียกว่า ผู้ชายหรือแรงงานไทยในสิงคโปร์รู้จักกันดีนะครับ เพราะว่าจะมีแหล่ง ที่เที่ยวอยู่นะครับ ส่วนด้านหน้าฝั่งนู้นนะครับ หน้าโรงแรม New Cathay Hotel นี่นะครับ ก็จะเป็น แหล่งที่เรียกว่าเป็นศูนย์รวมของ ยาสำหรับผู้ชายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไวอาก้า ไม่ว่าจะเป็นยาชูกำลังหรืออื่นๆนะครับ มากมายก็จะตั้งแผงขายกันอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นคนจีนนะครับ ตั้งแผงขายแผงที่เป็นแบบพับเก็บได้นะครับ เป็นแผงเล็กๆนะครับ พับเก็บได้ แต่ก่อนนี้ผมเคยข้ามไปนะครับ แล้วก็ไปถ่ายวิดีโอนะครับ ปรากฏว่าโดนไล่ตามนะครับ ก็คือ พรรคพวก ไล่ตามแล้วก็สั่งลบวิดีโอนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยยืนอยู่ห่างๆแต่วันนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ บางตาเนื่องจากว่า สถานบันเทิงสถานที่เที่ยวเนี่ยยังไม่เปิดนะครับ ก็เลย คนก็ยังไม่มากนะครับ ผู้ชายที่มาเที่ยวก็ยังไม่มากนะครับ ธุรกิจตรงนี้ก็อาจจะซบเซาลงไป โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูสัก100-200 เมตรตรงนี้นะครับ เดินดูร้านค้าที่ติดกับ ถนนตรงนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง สำหรับจุดที่เป็นไฮไลท์นะครับ ก็จะอยู่ในซอยนะครับ ซอยนี้ก็เป็นโลลง 20 นะครับ โลลง 20 ก็เป็นซอยที่ 20 นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเลขคู่นะครับ สำหรับที่ geylang นี่นะครับ ภาพลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นแหล่งโรงแรมราคาถูกนะครับ ก็คือจะมี budget hotel ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นแหล่งที่พักของนักท่องเที่ยวที่ต้องการประหยัดงบประมาณนะครับ โรงแรมย่านนี้ก็จะเป็นโรงแรมที่ราคาถูกเมื่อเทียบกับ ในย่าน ใจกลางเมืองนะครับ และที่สำคัญอยู่ตรงนี้ก็ มีแหล่งเที่ยวมีที่กินที่เที่ยวเยอะนะครับ ก็แล้วก็ใกล้สถานีรถไฟนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เดินไม่ไกลก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงหน้าผมนี่นะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ก็เป็น โรงแรม Hotel 81 นะครับ โรงแรม 81 โรงแรม 81 นี่ถือว่าเป็นโรงแรมยอดฮิตในสิงคโปร์นะครับสำหรับภาพลักษณ์ของเกลังนะครับ ตอนผมมาใหม่ๆนะครับ มาทำงานที่สิงคโปร์ใหม่ๆเนี่ยนะครับ น้องๆเขาบอกกันเลยว่าที่นี่ก็คือ เปรียบเสมือน ยังไงเดียวพูดตรงๆเลยนะ ก็คือเปรียบเสมือนซ่องของเอเชียนะครับ เพราะว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แหล่งรวมของผู้หญิงเอเชียนะครับ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ของผู้ชายก็ อย่างที่เห็นตรงหน้านะครับ ก็คือบ้านที่ถูกกฎหมายเนี่ยก็จะมีหมายเลขกำกับไว้ อันนี้นะครับ ตัวอย่างบ้านที่เป็น บ้านที่ให้บริการนะครับ ก็จะมีหมายเลข กำกับอยู่นะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามนู้นนะครับ ก็หมายเลข 33 นะครับ ก็ทำธุรกิจเช่นเดียวกัน ส่วนตรงนู้นนะครับ ก็บ้านหมายเลข 41 นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ หลังจากที่เกิดโควิดนะครับ รัฐบาลก็สั่งปิดหมดเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่เปิดให้บริการ ก็ปิดมาตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สำหรับจุดนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่แปลกตานะครับ เพราะว่า ธุรกิจ สีเทากับธรรมะนะครับ อยู่ติดกันเลยนะครับ ด้านซ้ายมือก็คือเป็น สำนักสงฆ์นะครับ เป็น บ้านที่เรียกว่าเหมือนกับเป็นสำนักสงฆ์นะครับ มีพระพุทธรูปมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้นะครับ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็น สถานที่เที่ยวนะครับ เรียกว่าอยู่ติดกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็อีก2บ้านนะครับ บ้านเลขที่56กับบ้านเลขที่54นะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับ ตรงนี้ก็ทั้งแถบเลยนะครับ ก็เริ่มจากบ้านเลขที่ 44 เรื่อยไปนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่เขาปิดนะครับ เพราะฉะนั้นผมสามารถที่จะเดินถ่ายวิดีโอได้ นะครับ ถ้าเป็นช่วงปกตินี่ มาถือ มือถือแล้วก็ถ่ายวิดีโออย่างนี้นะครับ มีหวังโดนไล่เตะนะครับ สำหรับจุดนี้นะครับ ซอยนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าทั้งแถบเลยนะครับ เรียงกัน 7-8 บ้านติดๆเลยนะครับ ตั้งแต่ 26 28 30 32 34 36 จนกระทั่งถึง 44 นะครับ สำหรับแต่ละบ้านนะครับ ก็จะมี image มีภาพลักษณ์ที่แตกต่างกันนะครับ บางบ้านก็เน้นเฉพาะ สาวไทยนะครับ บางบ้านก็เน้นเฉพาะสาวเวียดนามนะครับ บางบ้านก็เน้นเฉพาะสาวจีนที่มาจากมาเลเซียนะครับ ส่วนราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ มาตรฐานก็อยู่ที่ 50 เหรียญนะครับ 50 เหรียญก็ประมาณ1,000 กว่าบาท ต่อระยะเวลา 25 นาที นะครับ 25 นาทีจะเสร็จกิจหรือไม่เสร็จนะครับ ก็ต้องออกนะครับ หลังจากนั้นถ้าจะต่อรอบใหม่นะครับ ก็ว่ากันไปก็ต้องจ่ายเงินเพิ่ม สำหรับสภาพโดยทั่วไปนะครับ แหล่งที่เที่ยวก็จะอยู่ด้านในในซอยลึกนะครับ ส่วนด้านหน้าที่ติดถนนก็จะเป็นร้านนั่งกินนั่งดื่มนะครับ ส่วนในซอยด้านหลัง นะครับ ส่วนใน